ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่โปรผ้าค่ะ ค่ะราคาหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันพันหกไม่ขายขายพันห้านะคะวันนี้นะคะคุณแม่โปรนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นลายค่ะเป็นลายดอกพิกุลเป็นสีฟ้าค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าค่ะเป็นผ้าผ้าโปรค่ะวันนี้เป็นผ้าโปรนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะลายดอกพิกุลค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายไอเป็นลาย เหมือนลายดอกแก้วค่ะลายเก่าลายโบราณเรานั่นแหละค่ะ ค่ะราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นรอบโปรโมชั่นนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะขั้นแบบอันนี้ค่ะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกแล้วก็เครือสมอทอมือค่ะ ขั้นคล้ายๆหมี่โฮนนะคะ ค่ะเหมือนหมี่โฮนคล้ายๆหมี่โฮนค่ะ ค่ะราคาพันหกไม่ขายวันนี้ขายพันห้าคุณแม่โปรโมชั่นคืนทุนแล้วค่ะ ค่ะโยนทุนค่ะเขาเรียกว่าผ้าโยนทุนนะคะ ค่ะเป็นเครือสมอทอมือค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะเป็นทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยค่ะ ค่ะหมี่ขั้นหมี่ขั้นประยุกต์ใหม่นะคะขั้นช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ พันหกไม่ขายขายพันห้าวันนี้ค่ะ คุณแม่โปรทุนนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นหมี่ลายดอกมะลินะคะ พื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาท สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นสีเขียวค่ะ เขียวยอดตองค่ะ สวยนะคะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ เป็น รอบโปรโมชั่นค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ เส้นยืนเป็นไหมจุนนะคะ เส้นพุ่งเป็นไหมบ้านค่ะ ไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ พันห้า พันหกไม่ขาย ขายพันห้าค่ะ วันนี้ค่ะ ค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ นี่ก็ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สนใจเอาไปฝากญาติพี่น้องก็เหมาะสมนะคะ ราคานี้ก็พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ เป็นรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เป็นลายขอทะเลวนนะคะ ดอกแก้วขอทะเลวนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายค่ะดอกกระเจียวนะคะหมายเลขสิบสามนะคะ ค่ะดอกกระเจียวค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะโปรโมชั่นค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทสวยหรูดูเด่นค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะสีแดงนะคะเป็นลายสีขอค่ะ พื้นสีแดงค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะคุณแม่รอบโปรค่ะเป็นผ้าโปรค่ะ คุณแม่ต้องโปรออกนะคะถ้าไม่โปรก็เราก็ ค่ะใส่คนเดียวไม่หมดนะคะเราก็หมุนค่ะเป็นหมุนทุนหมุนมาซื้อมาใหม่ค่ะ ค่ะเป็นลายค่ะลายสีขอค่ะเรียกว่า ค่ะพื้นแดงนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะคุณแม่ไม่ error ราคานะคะ ค่ะวันนี้ไม่ error ราคาค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะช่วยฟังคุณแม่นะคะ อันนี้สีค่ะออกเป็นดำก็ไม่เชิงดำค่ะเป็นสีกรมนะคะ ค่ะนี่ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะเป็นสีกรมค่ะ ค่ะนี่ก็ลายสีขอค่ะต้นสนสีขอนะคะลายสีขอค่ะเป็นสีกรมค่ะราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะดำกลมค่ะมันออกดำกลมๆค่ะ จะดำก็ไม่เชิงดำเท่าไหร่นะคะแต่ใส่เป็นงานขาวดำได้นะคะ ค่ะราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะใส่เป็นงานขาวดำได้ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็สวยค่ะเป็นสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะลายช่อฉัตรนะคะ ค่ะลายลายฉัตรค่ะ ค่ะลายช่อฉัตรกับช้างนะคะ ช้างชัยชนะชูธงค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกหนานิ่มแน่นค่ะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ สวยค่ะ หนาหนาค่ะ เพราะว่าเขาสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะลายช่อกษัตริย์ค่ะ ช่อกษัตริย์แล้วก็ช้างชูธงนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่ง ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ